ทางด้านของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับก็จัดงานสัมมนาเรื่องของลูกค้ารายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสมัครว่องไวพาณิชย์ผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมและบริการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองภาคกลางจังหวัดชลบุรีเข้าร่วมงานสัมมนาลูกค้ารายใหญ่เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านพลังงานไฟฟ้าและงานบริการรวมทั้งเทคโนโลยีของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในยุคดิจิทัล ให้กับผู้ประกอบการภาคธุรกิจอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดชลบุรีครับแล้วก็ได้ส่งเสริมบทบาทความเป็นผู้นำในการดำเนินงานทางด้านพลังงานไฟฟ้าและการให้บริการจำหน่ายไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและลูกค้าภาคธุรกิจอุตสาหกรรม รวมถึงการรับฟังความคิดเห็นและข้อแนะนำด้วยครับเพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการความคาดหวังของลูกค้า ทำให้เกิดความพึงพอใจสูงสุดและก็นำไปสู่ความร่วมมือในการวางแผนงานพัฒนาคุณภาพไฟฟ้าและงานบริการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โดยโครงสร้างเศรษฐกิจของชลบุรีที่ประกอบด้วยทั้งภาคอุตสาหกรรมภาคบริการและการท่องเที่ยว ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยหลักในการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจของจังหวัดชลบุรีปัจจุบันการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจ่ายไฟให้กับกลุ่มลูกค้าประเภทบ้านที่อยู่อาศัยภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดชลบุรีรวมผู้ใช้ไฟจำนวนรวมแล้วเนี่ยทั้งสิ้นนะครับประมาณ แปดแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบห้า รายครับมีสำนักงานให้บริการในพื้นที่เนี่ยสิบสี่แห่ง มีสถานีไฟฟ้าอีกจำนวนสี่สิบเก้าแห่งก็มีความสามารถในการจ่ายไฟฟ้ารวมแล้วนะครับ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เมกะวัตต์ โดยในปีที่ผ่านมาจังหวัดชลบุรีมีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม เมกะวัตต์ครับและก็คาดการณ์ว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะมีอัตราการเติบโตของการใช้ไฟฟ้าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นต่อปีร้อยละ สองจุดเจ็ด ครับ ในการนี้เนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็เห็นถึงประโยชน์ในความร่วมมือระหว่างภาครัฐผู้ประกอบการและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ